พันเอกปฏิพัฒน์รุ่งเรืองครับสินค้าที่นี่ถือว่ามีคุณภาพสุดยอดนะครับเพราะว่าเป็นนวัตกรรมใหม่
ใช้แล้วนะคะหน้าก็ดีขึ้นค่ะแล้วก็จุดด่างดำก็ลบเลือนลงไปค่ะ
คือรู้สึกว่าใช้แล้วเราประทับใจด้วยแล้วก็ให้ลูกใช้ด้วยนะคะเพราะว่าลูกเป็นสิวมากแล้วก็สิวก็ยุบด้วยนะคะ
เอามาจากแม่สายเจ้า ใจมาหิมเรือนนะคะ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีมาก
นะคะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างกับผิวหน้า
เปลี่ยนแปลงอันตีเขามีอายุแล้วเนาะก็เลยอันอันเหี่ยวแกเนี่ยมันจะหายไปเจ้า พระกาจุลังลำก็หายไปเจ้า
ก่อนที่จะใช้เนี่ยค่ะก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับถุงใต้ตาอย่างมาก แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เกือบทุกยี่ห้อแล้วที่มีอยู่ในท้องตลาดนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะช่วยได้จนกระทั่งมีญาติแนะนำอะค่ะสินค้าตัวนี้ที่เริ่มอยู่ที่อเมริกาค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ใช้เขาส่งมาให้จากอเมริกานะคะ ได้ใช้เนี่ยขวดแรกเนี่ยก็จะทราบแล้วว่าความแตกต่างของผิวหน้านะคะ คือผิวหน้าจะเนียนขึ้นใสขึ้นแล้วก็ตึงกระชับขึ้น แต่พอขวดที่สองเนี่ยนะคะจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทันทีเลยค่ะ ว่าถุงใต้ตาที่เคยเป็นอยู่นะคะ ไม่เคยหายเนี่ยหายไปแล้วก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ผลที่ตามมาภายหลังนะคะ ก็คือใบหน้าเนี่ยยกกระชับขึ้น โดยที่ไม่ต้องทำทำศัลยกรรมเลยอะค่ะ
อดีตนายกนะคะของสโมสรโรตารี่ล้านนาเชียงใหม่แล้วก็เป็นพิธีกร แล้วก็เป็นประธานมูลที่โรตารี่ของของโรตารี่ภาคสามสามหกศูนย์ภาคเหนือด้วยพอใช้กับตัวเองประมาณ สองสาม อาทิตย์ค่ะมันรู้สึกเลยค่ะคุณกบเห็นผลจริงๆเลย ก็คืออันดับแรกนะคะรูขุมขนเล็กลงนะคะไอ้ฝ้ากระที่มีนะคะรู้สึกว่าผิวหน้ามันอาจจะไม่หายนะคะมันกระจ่างใสซึ่งซึ่งจริงๆแล้วพี่แตนเนี่ยจะเสียเงินเยอะมากกับกันค่ะเพราะว่าเพราะว่าหมอที่ที่ทำเรื่องความงามด้วยกันนี่จะรู้ว่าเอ๊ะพี่แตนหายไปไหนนะคะเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เจอเจอเนสเนี่ยพี่แตนเนี่ยไม่ได้ทำหน้ามาด้วยเพราะว่าไม่มีเวลานะคะก็เลยเห็นได้ชัดเจนเลยว่าหน้าตัวเองกระจ่างใสและดีขึ้นแล้วก็ไม่แพงที่สำคัญ
ก็รู้สึกดีขึ้นตรงที่นี้ตรงที่มันเป็นริ้วรอยตรงนี้ก็ดีขึ้นแล้วเป็นเม็ดก็ดีขึ้น
ก่อนใช้เป็นไงคะ
ก่อนใช้มันก็จะมีตรงนี้ริ้วรอยแล้วก็เป็นเม็ดสิว
ค่ะ
ค่ะมีฝ้า
ตอนนี้ใช้ไปกี่วันแล้ว
ประมาณ สิบสาม วัน
รู้สึกเป็นไงมั่งต่างไหมกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ต่างค่ะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
หกสิบ เลยนะ เพราะว่าตรงนี้รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นหมดเลย
ชื่อผุษดีณพัทลุงนะคะทำธุรกิจอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ รู้สึกได้เลยล้างหน้ามาหน้านิ่มมากเลยอะค่ะ
เอาดิฉันทามนพัชรธนทรนะคะ ระยะเวลาที่ใช้นะคะก็คือว่า ยังไม่ถึงขวดเลยอะค่ะ ก็เริ่มรู้สึกได้แล้วว่าตัวเองแบบมันมันขนลุกเลยค่ะ มันโดดเด่นกว่าสินค้าแบรนด์เนมทั่วๆไปนะคะ
จริงมิ้นมีเรื่องกระ เพราะมิ้นเป็นจุดกระเล็กๆดำๆค่ะ
ค่ะ นิดๆนะคะ
นิดๆค่ะเห็น
ค่ะใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
มิ้นว่ามันจางมันจางลงมากเลยอะค่ะแล้วก็
ใช้ไปกี่วันกี่เดือน
เดือนครึ่ง
กี่ขวด
เริ่มตอนนี้เริ่มขวดที่สองแล้วค่ะ
ขวดที่สองแล้วนะคะ
ค่ะครั้งแรกที่ใช้แบบมันเนียนค่ะแล้วก็แบบ ทาไปครั้งแรกเวลาทาก่อนนอนใช่ไหมมันตึงหน้ามันจะตึงค่ะ
ใช้ตั้งแต่อายุน้อยๆนี่มันดีตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กาญจนาค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่พังงาค่ะ
ทำอะไรอยู่ที่พังงา
ทำบริษัททัวร์ค่ะ
บริษัททัวร์นะคะอยากจะให้แบ่งปันประสบการณ์นิดนึงค่ะใช้เซรั่มลูมิเนสแล้วเป็นไงบ้างคะ
อ๋อประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกเคยไปใช้บริการที่เอ่อ Medicare นะคะ แล้วก็จะใช้ tissue mask ที่ว่าเอ่อบนหน้าค่ะแล้วหลังจากนั้นเกิดเกิดขึ้นแพ้ผื่นนะคะ แล้วทีนี้ก็มีคนแนะนำนะคะว่าให้มาใช้เอ่อเซรั่มปรากฏว่าตอนแรกก็ไม่กล้าใช้แต่พอใช้ไปแล้วรู้สึกประทับใจมากค่ะ
แล้วปัญหาตอนที่ก่อนใช้เป็นยังไงคะ
ก็ เอ่อก่อนหน้านั้นคือขึ้นผื่นแพ้มากเลยค่ะ แล้วก็เอ่อเครียดมากจะไปเข้าวุฒิเอ่อพวกสถาบันความงามนะคะ ก็มีเพื่อนแนะนำว่าอย่าไปเลยเลยเพราะว่าเอ่อมันแพงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราก็ลองมาใช้ตัวนี้ดูตอนใช้ครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันซึมเข้าสู่ผิวแบบว่าไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบมันซึมเข้าแล้วก็เห็นผล ชัดเจนแล้วก็ไวอย่างเงี้ยค่ะมีแต่คนทักว่าเออทำอะไรมาหน้ารู้สึกแบบว่าเออดูเราแบบว่ารู้รู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นมาแบบล้างหน้าปุ๊บเนี่ยงง
งง
งงกับตัวเองว่าเอ้ยแก้มฉันหาย แก้มฉันหายเพราะว่าอะไรฮะมันกระชับเข้าไปไงฮะเวลามันกระชับเข้าไปปุ๊บเวลาล้างหน้าปุ๊บเนี่ย แก้มเราเนี่ยที่เคยแบบหย่อนหย่อนอย่างนี้ฮะมันไม่ถูกฝ่ามือเราไงครับ
เด้งขึ้น
เรารู้สึกว่ามันมันกระชับแก้มหายรู้สึกว่าเออเฮ้ยแล้วก็ยิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ คือเราเนี่ย คนข้างๆหมอนเนี่ยคนข้างๆกายบอกว่า
มีแฟนแล้ว
ฮะ เขาบอกว่าแก้มเธอเนี่ยไม่เคยนุ่มอย่างนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะตั้งแต่ด้วยกันมาสิบกว่าปี
ผมเป็นคนที่ว่าหน้าดำมากๆ ปัญหาเกิดจากเพราะว่าเราทำงานเนี่ยโดนแสงแดดที่ว่า แสงแสงแดดที่ว่าจัดมากๆครับ จนเกิดปัญหาเป็นฝ้า
คือ ที่ที่ดำเนี่ยเมื่อก่อนที่ที่เคยเห็นเนี่ยดำปีนะคะอันนี้คือดีไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ถูกต้องครับใช่ครับเป็นฝ้าครับ ต้อง ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับ
ใช้คำว่าดำปีได้เลยไหม
ใช้ได้ครับผมพอผมมาใช้ผลิตภัณฑ์ของลูมิเนสนะฮะเปลี่ยนแปลงเราภายใน
ค่ะ
สี่ วัน
เป็นไงคะสี่วัน
นะฮะทำให้เราอะหน้าของเราอะมีความนุ่มมีความชุ่มชื้นนะฮะและรู้สึกว่าเอ่อเราที่เป็นฝ้าแดดอยู่นะครับจะมีการผลัดเซลล์ผิวออกมานะฮะทำให้เซลล์ที่เป็นไม่สามารถที่ว่า ผัดออกมาได้เนี่ยทำให้ฟื้นฟูและทำให้ใบหน้าเราเนี่ยกระชับหลุมขนกระชับนะฮะหลุมสิวเริ่มเต็มขึ้น ปัญหาที่ว่า ความมันบนใบหน้าก็ลดลงไปด้วย นะครับและที่สำคัญนะฮะ มันทำให้ รอยตีนกาถุงใต้ตาเนี่ยเราค่อยดูดีขึ้นตามลำดับ
Before ชัดเจนมากนะฮะก็อย่างก่อนใช้เนี่ยก็อย่างคนในออฟฟิศเองอะนะฮะน้อนใช้มาประมาณอ่าเกือบสามเดือนประมาณสามเดือนนะฮะ คนในออฟฟิศน่ะยังทักกันทุกคนว่ามันดีจริงแล้วเนาะก็สามารถที่จะแนะนำคนในออฟฟิศได้หลายคนนะฮะคือแทบไม่ต้องพูดอ่ะ ตัวผิวหน้าเนี่ยมันชัดเจนนะคะจากเดิมเนี่ยริ้วรอยเยอะนะคะก็ริ้วรอยก็จะหายไปแล้วตรงเนี้ยตรงตรงเนี้ยคือเดิมนี่จะลึกมากนะคะตอนนี้ก็มุมปากขึ้นนะคะตรงนี้ดีขึ้น นะคะแล้วที่สำคัญโดยรวมเนี่ยน่าจะเนียนทาแป้งติดนะคะแล้วขาวขึ้นค่ะ
พอใจในผลิตภัณฑ์กี่เปอร์เซ็นต์คะ
โอ้ร้อยเปอร์เกินร้อยค่ะ
เอ่อคืออย่างนี้นะคะ Luminesce เนี่ย มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีคือซึ่งจริงๆพี่เขตได้ยินเรื่องที่ว่าคนไปฉีดสเต็มเซลล์หรืออะไรเนี่ยนะคะแล้วก็แต่เรากลัวการฉีดอะไรเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า ฉีดแล้วเข้าไปในร่างร่างกายมันจะเป็นยังไงแต่พออันนี้เนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่สเต็มเซลล์สร้างขึ้นแล้วก็เราเอา growth factor ตรงนี้ที่สเต็มเซลล์สร้างขึ้นมาใช้ใช่ไหมคะพี่เขตก็ลองดูแต่พอปรากฏว่าใช้ไปแล้วมันจริงๆนะคะ อาทิตย์เดียว
เป็นไงคะอาทิตย์เดียว
มันเริ่มเนี่ยเอ่อริ้วรอยนะจริงๆเมื่อก่อนนี้พี่เขตจะริ้วรอยใต้ตานี่เยอะมากนะคะใช้ eye cream ใช้อะไรต่ออะไรหลายยี่ห้อเนี่ยนะคะมันช่วยไม่ได้เลยแต่พอมาใช้เซรั่มของ Luminesce เนี่ยนะคะอาทิตย์เดียวมันเริ่มตื้นขึ้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ดูสิคะมันกระชับนะคะแล้วก็ค่ะแล้วไอ้ที่ตรงนี้นะคะคางที่มันห้อยห้อยห้อยนะมันมันขึ้นแล้วก็อยากจะแบ่งปันเนี่ยนะคะเวลาเรามาเจออะไรดีๆเราอยากจะบอกคนอื่นค่ะเพราะว่าเรามาสวยด้วยกันดีกว่านะคะ
ค่ะมาสวยด้วยกันมารวยด้วยกันนะคะ
ค่ะ มามาสวยด้วยกันมารวยด้วยกันค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะเราก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นดีขนาดไหนนะคะกบเชื่อว่า ทุกท่านที่ดูอยู่นะคะคงจะต้องอยากใช้แล้วล่ะค่ะอย่าให้พลาดนะคะอย่าให้เวลาผ่านเนิ่นนานไปเพราะว่าใช้เร็วสวยเร็วใช้ช้าสวยช้ารวยเร็วสวยเร็วต้องเจอเนสค่ะ